มาดูวิธีการทำตัวอักษรที่ให้มีเงาแบบนี้ใน Canva อย่างง่ายๆกันเลยค่ะ อันดับแรกทุกคนเปิดมาที่หน้างานใน Canva ตัวเองนะคะ เลือกงานที่ตัวเองจะทำแบบ แล้วก็มาที่ text ตรงนี้นะคะ ซ้ายมือ แล้วก็เลือกตัวไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์คำที่เราต้องการลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปเลือกฟอนต์นะคะ เลือกฟอนต์ที่เราชอบ ที่ตรงนี้นะคะ สมมติว่า Nupool เอาฟอนต์ตัวนี้ละกัน นี่ Nupool Happy เสร็จแล้วนะคะ เลือกสีของตัวอักษรตามใจชอบนะคะ ลืม ลืม ลืมคลิก เอ่อ <laughs> ทั้งหมด คลุมทั้งหมด แล้วก็เลือกสีตัวอักษรเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็มาคลิกที่คำที่เราพิมพ์ไว้จากนั้นทุกคนเห็นคำว่า เอฟเฟกต์ ไหมคะ คลิกตรงนี้เลยค่ะ เอฟเฟกต์ มันจะมี เอฟเฟกต์ ตัวอักษรให้เราเลือกเยอะเลย ทุกคนก็ลองคลิกไปเห็นไหมคะ นี่เลือกไปแล้วก็สามารถที่จะจัดขนาดจัดอะไรได้ตามที่เราต้องการเลย ถ้าเรายังไม่พอใจสีเราอาจจะมาเลือกสีใหม่ตรงนี้ก็ได้ อันนี้เป็นสีของเงานะคะ สีของเงาของตัวอักษรนะคะทุกคน เลือกสีของเงา หรือนี่ ถ้าเราอยากให้ตัวอักษรมันโค้งก็มาเลือกตรงนี้ได้นะคะ ตรง curve ตรง curve นะคะ แล้วก็เนี่ยปรับขนาดความโค้งได้ที่ตรงนี้เลย เออ คลิปนี้ก็ได้ทั้งสองอย่างไปเลยนะคะ เอฟเฟกต์ตัวอักษรทั้งแบบที่เป็นเงาและถ้าจะทำแบบโค้งก็แค่นี้ง่ายๆเอง แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้มันเป็นตรงธรรมดาก็มาที่ เอฟเฟกต์เหมือนเดิมมาตตัวนี้นะคะ ก็มาเลือก none อย่างนี้นั่นเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ